สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ถอยรถป้ายแดง ห้า เคล็ดลับ ขับแล้วให้โชค คลิปนี้นะคะมาเปิดเผยถึง ห้า สิ่งที่ต้องทำ หลังท่านออกรถใหม่ป้ายแดงเข้ามาเพื่อเสริมสิริมงคล ก่อนขับรถนี้อย่างเป็นทางการค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ข้อแรกสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือ ให้บุพการีพ่อแม่ขึ้นนั่งเป็นคนแรกเลยค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินแล้วกับคำว่าพ่อแม่เปรียบเสมือนพระในบ้าน การที่เราให้พระที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตเราขึ้นนั่งเจิมบนรถก่อน ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะคะ หรือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ขอพรจากท่านทั้งหลาย ให้เราเดินทางปลอดภัย ขับรถแคล้วคลาด เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้โชคดี แค่นี้ก็เป็นขวัญและมงคลสูงสุดในชีวิตสิ่งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ถัดมาข้อที่สองนะคะ ให้เริ่มต้นด้วยการขับรถหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว แนะนำให้ขับรถหันหน้าออกไปทางทิศที่เป็นมงคลที่สุด นั่นก็คือทิศเหนือนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทิศโชคลาภ โชคดี ทิศรับทรัพย์ ซึ่งในสมัยนี้ทุกศูนย์หรือว่าเต็นท์รถก็จะมีการจัดสถานที่เพื่อรองรับลูกค้าที่จะมาออกรถใหม่ ได้ขับรถออกตามทิศมงคลกันด้วยค่ะ ถัดมาข้อที่สามค่ะ ให้ไหว้แม่ย่านางนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับคนไทย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการไหว้แม่ย่านางรถนะคะ มีความเชื่อที่ว่าท่านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองอาศัยอยู่รถ หรือยานพาหนะต่างๆของเราค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราออกรถป้ายแดงหรือว่าจะเป็นวันพระวันเจ้าอะไรก็ตาม ก็ควรไหว้ขอพรแม่ย่านางให้คุ้มครอง ช่วยปกปักรักษาเราระหว่างเดินทาง และสำหรับการออกรถใหม่ หลายท่านเล่นใหญ่ด้วยการไหว้รถกันจัดเต็มด้วยข้าวปลาอาหาร ผลไม้ เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆกันอย่างเต็มที่ อันนี้ก็ตามแต่สะดวกเลยค่ะ หรือบางคนก็อาจจะมีการหาริบบิ้นโบมาผูกเสริมดวงกันก็ได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ข้อสี่ค่ะ ไปเจิมรถเพื่อความเป็นสิริมงคล แนะนำให้พารถคันโปรดไปหาคุณพระคุณเจ้าที่คุณนับถือ เพื่อขอให้ท่านเจิมรถเสริมสิริมงคล ปิดทอง ปัดเป่าคาถา ขับไล่สิ่งไม่ดี พรมน้ำมนต์ และให้พรกับคุณและก็รถด้วยค่ะ เชื่อว่าจะช่วยปกป้องภัยอันตรายต่างๆ และช่วยให้เรามีสติในการขับรถมากขึ้น เมื่อได้มองเห็นยันที่พระท่านเจิมเอาไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ข้อห้าค่ะ ให้จัดเตรียมหาเครื่องรางวัตถุมงคลเอาไว้ในรถนะคะ หลายๆคนก็มีการเตรียมหาพระพุทธรูปที่เคารพบูชาจำลองเล็กๆ มาไว้หน้ารถ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวคุ้มครองในขณะที่ขับรถ หรือว่าช่วยปกปักรักษาในการเดินทางค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเลยนะคะ ว่าอยากจะนิมนต์หลวงพ่อวัดไหนมาคุ้มครองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือ ห้า สิ่งที่แนะนำว่าควรทำหลังจากถอยรถใหม่ป้ายแดงนะคะ สะดวกแบบไหน เชื่อแบบไหนแล้วแต่พวกท่านเลยค่ะ ในการที่จะเอาฤกษ์เอาชัยแก้เคล็ดแก้ดวงของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งการมีที่ยึดเหนี่ยวและคุ้มครองไม่ว่าจะวิธีแบบไหน ก็เป็นมงคลกับผู้ที่ขับขี่และผู้ที่โดยสารรถยนต์คันนั้นนั่นเองนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมีสติแล้วก็ระมัดระวังอยู่เสมอด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด ห้า เคล็ดลับในการถอยรถใหม่ป้ายแดงมาหมาดๆเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ